วันนี้จะมาแชร์คำว่า get ที่ใช้ 2 แบบ แบบที่ 1 get บวก adjective. You can put get together with an adjective. For example, get sick, get hungry, get cold, get hot. ทีนี้เอาไปใส่ประโยค I get cold very easily คือเป็นคนแบบหนาวแบบง่ายๆ เป็นคนแบบขี้หนาวนะคำว่า get บวกกับ adjective แบบเนี้ยมันจะหมายถึงตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้สึกอย่างนั้น เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นแบบนั้น So it means like something that is becoming something นะคะ การกลายเป็นอะไรบางอย่างเนาะ มันจะไม่เหมือนกับ I am hungry นะ เออ I am hungry ก็คือตอนเนี้ย hungry หิว แต่ถ้าเราบอกว่า I get hungry every time I see food shows อะไรแบบเนี้ย คือแบบทุกครั้งที่ดูก็จะรู้สึกหิวขึ้นมาเลย จากตอนแรกไม่หิว แต่พอดูรายการเกี่ยวกับอาหาร มันก็เกิดหิวขึ้นมา เห็นไหมมันจะมีความรู้สึกว่ามัน become อ่ะ มันกลายมาเป็น มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเราใช้ get บวก adjective รูปแบบที่ 2 get เหมือนกันจ้าแต่เป็น get ที่บวก for example ให้ทายว่าบวกอะไร get soaked เปียกหมดยอด <laughs> เออ นั่นแหละเปียกไปหมดเลยนะคะเรายังเปียกหมดยอดนะ <laughs> เออ get soaked หรือ get sunburned เออ ผิว get sunburned หรือ get damaged สังเกตไหม ทั้งหมดเนี่ยเป็นคำอะไรที่ตามคำว่า get? Yes เป็น verb ช่องสวาม สวาม <laughs> ไพ่ตอบ2ไพ่ตอบช่อง2บ่แม่นได้จ้ะช่อง 3 นะคะดังนั้น get บวก verb ช่อง 3 นะคะ ความรู้สึกเหมือนกันเลย ก็คือตอนแรกไม่เป็น ตอนหลังมากลายเป็นสิ่งนั้น เช่น get sunburned. I got sunburned so bad last time I went to the beach. ครั้งล่าสุดที่ไปเที่ยวเนาะ คือแดดเผาแบบ sunburn ผิวไหม้ไปหมดเลยนะคะ ใช้กริยา get เป็นช่อง 2 เห็นปะ I got sunburned แต่ตัวที่เป็นกริยาช่อง 3 sunburned ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ My car is getting damaged because of the storm เออ หมายความว่าตอนเนี้ยมันมีพายุเข้าอยู่ เราก็เลยบอกว่า my car is getting damaged เห็นไหมคะว่าใช้เป็น tense ไหนก็ได้เนาะ แล้วก็จากนั้นใช้กริยาช่อง 3 ตามคำว่า get อ่ะ ขอแต่งประโยคหน่อย คนละหนึ่งประโยคได้ไหม Get บวก adjective 1 และ get บวกกับกริยาช่อง 3 อีก 1 ใส่ไว้ในคอมเมนต์เลยจ้า